ไม่ยูจินถึงก่อนพ่อ
น้องโดมาเร็ว
ยูจินถึงก่อน ยูจินไม่รอน้อง
ทำไมไม่รอน้องล่ะครับ ไม่รู้ครับ หลังบ้านหรือเปล่า มาเร็ว เอาเอารถมาด้วยเอารถมาด้วย เอารถมาด้วย ทิ้งรถไม่ได้ครับเอารถมาด้วยครับ
ยูต้องไม่อยู่เอารถมา
เอา
เลี้ยว เราเลี้ยวจาก
เออก็ทำไมไม่ขับมาล่ะครับ ขับมาครับ
ขับ
ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งรถไม่ได้ต้องรถมาด้วย พี่ไปขับมาลูก